คนฮู้อยู่บ่คะว่าที่อิหล่าถืออยู่นี่คือหมากหยัง แอบเฉลยค่ะ หมากกระทกรก เคยกินบ่ กินจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้อิหล่ามีเมนูมานำเสนอ PFC ค่ะ นี่เลยก็คือหมากกระทกรกนะคะ วันนี้เราจะมากินแจ่วส้มกันนะคะทุกคน เบิ่งกระทกรก ผู้ใดบ่ได้กินโดนแล้ว อยากกินบ่ มาเด้อค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใดกินนะคะ มาค่ะ เริ่มเลยค่ะทุกคน ทางบ้านเราเอิ้นว่าหมากกระทกรกแม่นบ่ แต่ภาษาไทยคือเอิ้นว่าเสาวรสค่ะ เดี๋ยวเราจะปาดเอา เดี๋ยวอิหล่าจะเลือกเอานะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการกินกันว่ากินแนวใด เพราะว่าตอนนี้คือเฮ็ดแจ่วไว้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ทำแจ่วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาปาดดูวิธีก่อน อันนี้คือเสาวรสหรือว่ากระทกรกนะคะ มีสีแบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้รองพร้อม อันนี้คือเก็บไว้กินโดนได้เลย ถ้ามันเหี่ยวๆ สินะคะทุกคนนะ เดี๋ยวลอง ก็คือนี่เลยค่ะทุกคน มาปาด
มีดบ่คือบ่เข้าแท้น้อ FC นะคะ สูนหลายมีดบ่ค่อยเข้า
นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ผู้ใดอาจจะงง แม่นหยังคือกระทกรก หยังคือเสาวรสนะคะ เราก็จะควนลงสิเลยค่ะทุกคน นี่ ควนลงไปแบบนี้เลยค่ะ ควนลงแบบนี้ เรื่อยๆ นะคะทุกคน อ่ะ บัดนี้มาลองหน่วยสีแดงแบบนี้เบิ่ง อันนี้เราบ่ได้กินโดนแล้วนะ นี่ค่ะ สีแดงๆ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างใน ควนคือกันค่ะ เอานำกันเลยนะจ๊ะ นี่ ควนลงไป ควน <laughs> ควนลงไปนะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งยวงเลยนะคะ โอ้ย เห็นส่ำนี้ก็เปรี้ยวปากแล้วค่ะทุกคน เบิ่ง อีกจักหน่วยก่อนนะคะ อันนี้ก็แน่นๆ จ้า มาเด้อค่ะ ผู้ใดมักกินหมากกระทกรกเนาะ จั่งใดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน
อันนี้บ่ต้องดราม่านะคะ เฮ็ดกินผู้เดียวนะคะ FC ก็ เอ้า คือเอาวางเขียงจั่งซี้จั่งซั้นนะคะ และไม่ต้องดราม่านะคะ ได้กินผู้เดียวนะคะทุกคน นี่
เป็นตาแซ่บบ่ อีแม่เฮ็ดแจ่วให้ บอกเลยว่าแซ่บแน่นอนนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ขออนุญาตเอาติ๊บเข้าห้องนะคะ เคลียร์เขียงออกแล้วทุกคนเบิ่ง มาเดี๋ยวต่อให้จะเป็น เราจะซิมให้ PFC เบิ่งก่อนนะคะทุกคน นี่ กินแบบใดสิเลยค่ะ พอควยลง พอควย <laughs> ลงแล้วนะคะ เขาก็จะใส่แจ่วที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็แจ่วคือจั่งแจ่วน้ำกินส้มทั่วไปเลยค่ะทุกคน พอควนนี้ลงปุ๊บนะคะ ตักกินแบบนี้เลย โอ้ย เปรี้ยวปาก ในมันอีหล่ายำนะ ทุกคน กรึบแฮง ว้าย แซ่บ เปรี้ยวปากสุดๆ มาเด้อจ้า กินหมากกระทกรกนำกันนะจ้า จะบอกว่ารสชาติน่ะ จะออกส้มๆหวานๆทุกคนแล้วก็พอมากินกับแจ่วแบบนี้คือเรากินส้มมะม่วงเสียค่ะทุกคน บอกเลยว่าแซ่บผู้ใดแบบคือจะกินส้ม กินส้มคือจั่งอีหล่านี่ถ้าภาษาบ้านเรากินอยากกินส้มเนาะกินส้มคือรู้สึกว่าอยากกินอะไรของดองอยากกินมะม่วงเปรี้ยวๆประมาณนี้แต่อีหล่าจะร่วมกันเลยว่ากินส้มอยากกินส้มจังซี้นะคะทุกคนคือแบบนี้คือเอิ้นว่ากินส้มเด้อนี่แต่บ่แม่นหมายถึงว่ากินหน่วยแบบส้มจังซี้นะบ่แม่นนะคะทุกคน กินส้มนี่นะคะทุกคนส้มแสวทุกคนคลิปนี้นะคะกับสั้นๆมาฝาก PFC นะคะก็คือ มากินมะกระทกลกโซนะคะ หรือว่าเสาวรสนั่นเองนะคะทุกคนวิธีการ XS ประมาณนี้ทางบ้าน PFC คือกันบอกกับคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะไปกินต่อให้หมดก่อนเดี๋ยวถ้ากินหมดนี้ PFC จะตกใจนะคะทุกคนโอเคขอตัวแล้วค่ะทุกคนขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย